สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ
ครับ
สวัสดีคุณตาด้วยครับ
ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็อยู่กับคุณตาสวนครับวันนี้มาหาคุณตาแต่เช้าเลยครับ
ครับ
ครับ คุณตาครับ กินข้าวกินปลาหรือยังครับมื้อนี้ครับ
กินแล้วครับกินแล้วมื้อนี้กินแล้ว
กินแล้วเนาะ
ครับ
ครับครับ คุณตาสวนเองครับท่านผู้ชมครับก็เป็น คุณตาที่ฝันแม่นมากๆอีกท่านหนึ่งเนาะครับในช่องของเขยอีสานใต้แล้วก็มี FC หลายท่านถามถึงครับในงวดนี้ก็คืองวดของวันที่1ตุลาคม68ครับ วันนี้ครับผมมาหาคุณตาแล้วก็มาสอบถามคุณตาคุณตาก็บอกว่าตัวของคุณตาเนี่ยฝันแล้วครับท่านผู้ชมครับในงวดนี้ครับ เดี๋ยวเรามารับชมเรื่องราวความฝันของคุณตาด้วยกันเนาะครับ สำหรับตัวคุณตาเองคุณตาก็หูค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ยินมากเท่าไหร่ครับเวลาพูดค่อยๆเนาะครับ
ครับ
ถ้าผมพูดเสียงดังหน่อยก็ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยเนาะ
ครับ
ครับ คุณตาว่าคุณตาฝันแล้วเนาะ
ครับ
ครับ ฝันตั้งแต่มื้อใดครับคุณตาครับ
ฝันมาได้2 มื้อละ
อ๋อผ่านมาได้2 มื้อแล้ว
ครับ
อ๋อครับครับ แล้ว กินข้าวแล้วนี่กินกับอีหยังครับคุณตาครับ
อันยายแล้วทอดปลาให้ผมกิน
อ๋อ
แล้วทอดให้ผมกินแล้วแล้วก็ไปวัด
ครับครับแล้วเรื่องสุขภาพนี่เป็นจังไดครับช่วงนี้ครับคุณตาครับ
โอ้ยกับพ่ออยู่
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นสบายโต
ครับ ครับ
บ่เป็นหยังแม่นบ่ครับ
ครับบ่เป็นหยังดอก
อ๋อ ครับครับ
พออยู่อยู่
ผมก็ ดีใจนำเนาะครับคุณตา
ครับ
ครับเที่ยนี้เดี๋ยวให้คุณตาเว้าเรื่องเล่าวความฝันที่คุณตาฝันเนาะครับ
ครับครับ
ครับให้ลูกหลาน FC ในช่องของเขยอีสานใต้ได้ฟังนำแน่ครับ
ครับ
เพื่อเป็นแนวทางครับผมคุณตาเว้าเลยเนาะ
ครับ
ครับฝันว่าจังไดครับผม
โอ้ยผมผันว่าแม่บ้านผมนี่แหละ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดบ้านน่ะเพิ่นมาบอกผม
อืม
เพิ่นเฮ็ดบ้านน่ะมาบอกผม เมื่อขึ้นมาคนเต็มเลยคนมาเฮ็ดบุญมาเฮ็ดบุญน้ำบ้านนี่แหละบ้านผมเองนี่แหละ
ครับครับ
คนหลายหลายมือนั่น
แล้วจังไดอีกครับ
ยายก็เลยว่าผมก็เลยถามว่ายาย เฮ็ดบุญบ้านใดคือจะมาบอกผมผมวางสิเพิ่นก็บ่ปากดอก ก็เว้าไปเว้ามาบอกว่าบ้า บ่ได้บอกเจ้าแล้วเจ้าสิได้ปัจจุบันใจบ่ได้เราให้ถวายครูบาผมวางสิ
ครับ
มีอยู่หักบ่หลายเพิ่นว่า บาดนี้ก็เลย คนก็หลายอยู่เนาะคนก็มาเฮ็ดบุญนำเรา
ครับ
เต็มเฮือนเต็มเฮือนผมหลังนี้นี่แหละ
ครับครับ
บาดนี้แนมไปแนมมาบัดนี้เขาให้เลข20บาทนี่
อืม
เห็นเลข20อยู่หั่นล่ะ
ครับครับ แล้วจังไดอีกครับ
บัดนี้ก็เลยมา ยายบัดนี้ที่หน้าที่หลังเจ้าเฮ็ดบุญแบบนี้เจ้า จังบอกให้ข่อยหูนำแน่แม่คนอยู่นำกันเลยหายจังบ่บอกผมวางซี่
อืม
โอ้ยข่อยก็ว่าได้บอกอีดีแล้วว่าซั่น
ครับ
เราก็บอกให้ผมพังจังซี่ล่ะ ข่อยก็บ่ได้บอกเจ้าอีดีแล้วข่อยก็ คือได้ไปเป็นข่อยก็ได้เฮ็ดเลยว่าซั่นล่ะก็ว่าแล้วก็หาบอกแขกบอกคนคนก็มาหลายทีเด้อ ผมหูเมื่อขึ้นเพราะว่าคู่ตาย คือคนหลายเถอะยาย
ครับ
ถามเราโอ้ยเขาให้มาเห็นโอ้มา บอกบุญเขามาซอยบุญแล้วว่า เขาก็มาใส่บาตรใส่หยังนอหลายเต็มเฮือนตี
อืม ครับ
คนหลายอีหลีมาเฮ็ดบุญน้ำเหล่านั่น บัดนี้ก็เลยไปให้มาแล้วว่า มีนายหนึ่งแล้วว่า
ครับ
เลข20เด้อระวังซี่แล้วบอกผมนะ
อ๋อ
ผมก็เลยจำไว้แต่ผมบ่เขียนหรอกผมจำไว้ได้อยู่ต้นนี้
ครับครับ
มันเลขบ่หลายเจ้า
อืม
เพราะว่าเลข20เท่านั้นผมก็เลยหุ่มเมื่อบาทนี่
ครับ แปลว่ารอบนี้คุณตาฝันได้เลข
ครับ
ครับแล้วคนที่บอกนี่คุณตารู้จักเพิ่นบ่ครับ
ก็ย้ายผมนี่แหละ
คนที่บอกเลข
ครับ
ก็คือเป็น คุณยายเป็นคนบอกเลข
ครับ ครับ
อ๋อครับครับ ก็คือเลข20เนาะ
ครับ
ครับส่วนบ้านหลังนี้กับบ้านเลขที่13
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
บ้านเลขที่13หมู่2
ใช่ แต่คุณตาเวลาให้เลขคุณตาสิให้132เนาะ
ครับ
ครับ
แล้วก็เอาเขียน13แล้วก็132ด้วย
ใช่บ้านเลขที่เนาะครับท่านผู้ชมก็คือบ้านเลขที่13
มีคนมา
ครับ
คุณยายทำบุญบ้าน ทำบุญบ้านโดยไม่บอกคุณตาคนมาเต็มบ้านมาใส่บาตรมาทำบุญ
ครับ บ้านเลขที่เนาะ คุณตานะครับท่านผู้ชมครับก็คือตัวของคุณตาเนี่ยในความฝันเนี่ยฝันว่าคุณยายเนี่ย ทำบุญบ้านก็คือบ้านหลังนี้เนาะ
ครับ ครับ
ครับคุณยายทำบุญบ้านครับท่านผู้ชมแล้วคุณตาก็มาเห็น แล้วคุณตาก็เลยมา ว่าคุณยายว่าทำไมทำบุญบ้านทำไมถึงไม่บอกไม่กล่าวเพราะว่าคุณตาก็จะได้เอาเงินมาร่วม
ครับ
ทำด้วยครับแล้วในความฝันนะครับคุณตาเห็นคนเนี่ยมาเต็มบ้านหลังนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็มีพระมา ตักบาตรอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ
ครับ
ให้ ก็คือ เป็นเหมือน ทำบุญบ้านนะครับเป็นงานปกติงานมงคลนะเนาะตาเนาะที่คุณตาพูดนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับครับ
แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยครับก็คุณยายก็เป็นคนบอกเลขกับคุณตาครับว่า งวดนี้เลขจะออก 20คุณยายว่าอย่างนี้เนาะแล้วคุณตาก็ไม่ได้เขียนใส่
ครับ ครับ
ข้างฝาบ้านด้วยครับท่านผู้ชมเพราะว่าคุณตาบอกว่าฝันนี้จำได้ค่อนข้างที่จะแม่นเนาะ
ครับ
ครับ อันนี้เลขของคุณตาครับท่านผู้ชม ครับ ตัวเลข20นี่คือคุณตาจำได้ชัดเจนเลยครับ ครับแล้วก็ถ้าเป็นบ้านหลังนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ด้วยเนาะตา
ครับ
ครับบ้านหลังนี้บ้านเลขที่13ครับท่านผู้ชมครับบ้านเลขที่13แล้วก็หมู่2ครับคุณตาก็เลยให้ผมเขียนให้132ครับเพื่อกันไว้เนาะครับ
ครับ
ก็ลองพิจารณาดูครับสำหรับตัวเลข3ตัวอย่างนี้ครับท่านผู้ชมก็ลองตัดหน่อยเนาะเวลานำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับบางครั้งมันก็เป็นปริศนาอยู่ในนี้แหละครับถ้า เรามีโชคจริงๆเราก็จะวิเคราะห์ตัวเลขได้แล้วก็นำตัวเลขไป ประกอบการเสี่ยงโชคก็จะได้มีโชคมีลาภเนาะตาเนาะ
ครับ
ครับ ฝันนี้ก็ชัดเจนมากครับท่านผู้ชมครับ คุณตาเองก็ ถือว่าช่วงที่ผมมาทำคลิปเนาะก็เลขก็เข้ามา2งวดติดครับแล้วก็มาหลุดงวดหนึ่งครับ วันนี้ก็ขอให้เข้าอีกเนาะตา
ครับ
ครับเราคุณตาสิยึดเอาตัวเลขตามที่ผมเขียนให้นี้เลยแม่นบ่ครับ
ครับ
นี่ครับแม่นบ่ครับ
ครับครับ
โอเคครับเรามีเลขเพิ่มเติมอีกอย่างอีกบ่ครับคุณตา
บอครับ
คือเอาตามนี้เนาะ
ครับ
ครับ
อาจจะเกี่ยวกับบ้านเห็นไหมงวดนั้นคุณตาฝันว่าเพื่อนมากินเต็มบ้าน
ใช่
แล้วก็ฝันว่าไล่วัวเข้าบ้าน
ครับ
มันก็ออกเลขบ้าน อันนี้ฝันว่าคนเต็มบ้านอีกแล้ว
ใช่ ก็ถือว่าฝันดีมากๆเนาะ
ครับ
ครับคุณตาสวนนะครับท่านผู้ชมช่วงเป็นหนุ่มเนาะคุณตาเดี๋ยวให้คุณตาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยคุณตาก็ ทำหน้าที่อะไรนะครับ
แต่ก่อนบ่
ครับ
แต่ก่อนผมก็ให้เขาเอาผมเป็น ตะขี้
ตาขี้เนาะ
ครับ
ครับแล้ว หลังจากเป็นตาขี้เฮาอายุหลายขึ้นแล้วก็เลยมอบหน้าที่นี้ให้ผู้ใดนะครับ
ให้พ่อวุฒิน่ะ
ครับคุณตาเป็นอีหยังครับพ่อวุฒิครับ
เป็นหลาน พ่อวุฒิเป็นหลาน
พ่อวุฒิเป็นหลานเนาะ
ครับ
ครับก็คือคุณตาสวนเป็น
เป็นลุงเขาก็ว่าได้
ลุงของพ่อวุฒิครับแล้วก็ ให้พ่อวุฒิเป็นลูกศิษย์
ครับ
ครับในหมู่บ้านนี้ครับแล้วก็มอบหน้าที่ให้กับพ่อวุฒิเนาะ
ครับผมก็แก่มาแล้วผมก็เลยเศร้า
ครับ ครับ ก็มี FC ถามมาอยู่ว่าคุณตาสวน เป็นอะไรกับพ่อวุฒิ ครับคุณตาสวนก็เป็นลุงเนาะ
ครับ
เป็นลุงครับ โอเคครับเรื่องราวความฝันของคุณตาสวนก็จะมีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตาเล่ามาก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวให้คุณตาอวยพรให้FC หน่อยเนาะ
ครับ
ครับผมครับ
สาธุขอให้มีโชคมีลาภเด้องวดนี้ ว่าเลขเขาให้20กับเพราะมันออกอย่างดีนะแม่ <coughs> ปรารถนาให้ได้อย่างสันเด้อให้ไหลหลังเทมาเด้อ
ครับ
เงินทองของเขาก็ดี ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุ
สา ธุครับ